เกดบอกว่านมทั้งขวดแค่100แคลอรี่เท่านั้น
พี่เบียร์บอกอีกทีนะคะ
พี่เบียร์บอกมาอีกทีไปเช็คกับคุณนิวใหม่แล้วอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งชาเนี่ยไม่มีแคลอรี่เหรอคะอ๋อ เกดเอาชานมนะคะแล้วก็ชาเขียวมาให้ลองยี่ห้อฟุ้งน่ารักมากเลยอะขวดเขิดสวยเชียวเป็นขวดแก้วๆนะคะแล้วก็เป็นชาไทย ที่ไม่ใส่น้ำตาลเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่น้ำตาลรสชา
ไม่ใช่น้ำตาลรสชาเป็นชาจริง
ดูสิ เราต้องการความชื่นใจนะคะ เราก็เลยสั่งฟุ้งนะคะมากิน สั่งมา4แบบเลย มีทั้งแบบอันนี้เป็นสูตรนมอัลมอนด์นะคะ ชาเขียวชาผสมกุหลาบชาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ในที่สุดนะคะตู้เย็นเราก็มีเครื่องดื่มแคลต่ำมาอยู่ในตู้เย็นของเราแล้วนะคะ นี่คือชาที่ชื่อว่าฟุ้งนะคะ เขาจะเป็นชาที่แบบชงสดใหม่ทุกวัน ชงมาจากชาป่า สัญชาติไทยเลยนะคะ แล้วดูขวดเขิดแบบว่า ดีงามมาก นี่เป็นขวดแก้วเลยนะคะ มีทั้งเป็นชากุหลาบ ชามะลิก็มีนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นชาเขียวนะคะ ใครที่เป็นสายแบบแคลต่ำชอบอะไรที่แบบ มีความหวานอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้แบบใส่เพิ่มนะคะ แนะนำโอ้โหกินอะไรดีอะ เขาบอกว่าอันนี้กินแล้วจะหอม เหมือนหอมแบบกุหลาบเลย เดี๋ยวชิมอันนี้ดีกว่า มีบุกให้ด้วยนะคะ เปิดฝาออกมา หอมมากนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนอัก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 เลยอะ อร่อยมากนะคะ จนไม่สามารถกินจากแก้วได้เพราะว่าช้าไปนะคะ เพราะว่าแก้วเล็กก็ต้องกินจากขวดเลยนะคะดีอ่ะ มีนี่บุก อู้อร่อย โลโก้นี้นะคะ ฟุ้งค่ะ ลองชิมดู อร่อยจริงๆ สั่งทางไลน์ได้เลย